ที่นี่สถานีรถไฟลาดกระบัง ขบวนรถจอดเทียบในชานชาลาที่สามเป็นขบวนรถธรรมดาขบวนที่สามเก้าศูนย์ รับส่งผู้โดยสารจากสถานีชุมทางฉะเชิงเทราปลายทางสถานีกรุงเทพ ขบวนรถนี้ออกจากสถานีลาดกระบังจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีบ้านทับช้างและสถานีหัวหมากเป็นสถานีต่อไปครับ